นครบาลรายงานผลการจับกุมรายงานผลเกี่ยวกับคดีชิงทรัพย์ห้างทองท้องที่สน.พระราชวัง กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล 6 และสน.พระราชวังสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้เร่งรัดสืบสวนปราบปรามจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยทั่วไปรวมทั้งคดีที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนในห้วงการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีสำเริงสวนทองรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีสรรเสริญชัยสถิตผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 พลตำรวจตรีนพสิทธิ์ภูลสวัสดิ์รองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกธีรชัยชำนาญหมอรองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกอิสเรศปาลาพงศ์รองผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกเกียรติกุลสนธิเนนรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 พันตำรวจเอกสมบูรณ์สุขศรีดาวเดือนผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกฤทธวีสุขเจริญผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกนฤทธิ์ปาถนาพรผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 พันตำรวจเอกณภัสพงศ์โคสิทธิสุริยมณีผู้กำกับการสน.พระราชวังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวน 3 กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 และฝ่ายสืบสวนสน.พระราชวังร่วมกันทำการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและติดตามจับกุมคนร้ายพร้อมทรัพย์สินที่สูญหายผลการปฏิบัติดังนี้วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เวลา 3.40 น.ได้ทำการจับกุมนายมนตรีอายุ 34 ปี บริเวณปากซอยเจริญนคร 34 แขวงบางลำพูล่าง เขตคลองสานกรุงเทพพร้อมด้วยของกลาง 1. ทองรูปพรรณจำนวน 30 เส้น น้ำหนักรวม 60 บาท 2. กระเป๋าสะพายข้างสีดำจำนวน 1 ใบ 3. เสื้อยืดสีดำมีลายสีขาวด้านหน้า Converse All Star จำนวน 1 ตัว 4. กางเกงยีนขายาวสีเข้มจำนวน 1 ตัว 5. รองเท้าผ้าใบสีดำพื้นสีขาว ยี่ห้อ Adidas จำนวน 1 คู่ 6. กระเป๋าสะพายเป้สีดำจำนวน 1 ใบ 7. แผ่นป้ายทะเบียนหมายเลขทะเบียนกบค 578 ชัยนาทจำนวน 1 แผ่น 8. รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟ 110 i สีดำแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวน 1 คัน โดยกล่าวหาว่ากระทำผิดฐานชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ และโดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิด หรือพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุม หรือรับของโจร วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เวลาประมาณ 16:50 น.เกิดเหตุคนร้ายเป็นชายจำนวน1คน บุกชิงทองคำรูปพรรณภายในห้างทองบ้วนหลี ชมพู ถนนจักรเพชร แขวงวังบุรพาภิรมย์ เขตพระนครกรุงเทพ ได้ทรัพย์สินเป็นทองคำรูปพรรณจำนวน 30 เส้นมูลค่ากว่า 1,800,000 บาท และขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป จากการสืบสวนสอบสวนร่วมกันของกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 และสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังได้วิเคราะห์ข้อมูลและแผนประทุษร้ายในครั้งนี้และมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่าคนร้ายได้กระทำความผิดจริงต่อมาจากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าคนร้ายรายนี้ได้หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่บ้านพักในซอยเจริญนคร 34 แขวงบางลำพูล่างเขตคลองสานกรุงเทพเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เดินทางไปตรวจสอบจนกระทั่งวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เวลา 3.40 น.พบตัวนายมนตรีที่บริเวณปากซอยเจริญนคร 34 แขวงบางลำพูล่างเขตคลองสานกรุงเทพจากการสอบถามนายมนตรียอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงโดยวันเกิดเหตุนายมนตรีได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้บริเวณฝั่งตรงข้ามห้างทองและเข้าไปก่อเหตุจากนั้นหลังเกิดเหตุจึงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไปจอดซ่อนไว้ในซอยสมเด็จเจ้าพระยา 7 ก่อนจะหลบหนีกลับมาที่บ้านพักภายในซอยเจริญนคร 34 แขวงบางลำพูล่างเขตคลองสานกรุงเทพจนกระทั่งมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้โดยมูลเหตุจูงใจลงมือก่อเหตุนั้นเกิดจากการที่ผู้ต้องหาประสบปัญหาด้านการเงินและเกิดความเครียดทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมสามารถตรวจยึดทองคำรูปพรรณที่ผู้ต้องหาชิงทรัพย์ไปได้จำนวน 30 เส้น รวมถึงตรวจยึดรถจักรยานยนต์และเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ผู้ต้องหาได้ใช้ในการกระทำความผิดอีกด้วยโดยสามารถทำการจับกุมผู้ต้องหาได้ภายหลังเกิดเหตุเพียง 11 ชั่วโมงเท่านั้นกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนหากพบเห็นหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิดโปรดแจ้งสายด่วน 191 หรือสถานีตำรวจท้องที่ Inside Police Time นุ่มมณีรัตน์รายงานหนุ่มบชน.ภาพ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับก็ เมื่อวานนี้ครับช่วงประมาณ 16:50 น.นะครับหรือเกือบ5 โมงเย็นนะครับก็ มีคนร้ายนะครับ ตามภาพก็ใช้อาวุธปืนนะครับเข้าไปชิงทรัพย์ร้านทองบ้วนหลีนะครับที่ คุณพี่เขาเป็นเจ้าของร้านอยู่ด้วยนะครับ ก็จากเหตุการณ์นั้นนะครับก็ทางกองบังคับการศูนย์สืบสวนสอบสวนนครบาล กองบังคับการตำรวจนครบาล6นะครับ สืบสวนนครบาล6นะครับแล้วก็สน.พระราชวังนะครับก็ได้บูรณาการกำลังกันทุกภาคส่วนนะครับจะเห็นได้ว่า เหตุเกิดเมื่อตอนวันที่18นะครับ 17 นาฬิกาแล้วกันครับ แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้วันที่19นะครับเวลาประมาณ 3:40 นะซึ่ง ทีมงานสืบสวนนะครับโดยท่านผู้การสืบสวนสอบสวนนะครับท่านแบ่งหน้าที่ นะแบ่งความรับผิดชอบนะครับจนสามารถ จับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้นะครับเมื่อก่อเหตุแล้วเนี่ย คนร้ายเนี่ยก็ได้ ใช้รถจักรยานยนต์นะ Honda Wave นะหลบหนี นะแล้วก็ชุดสืบสวนก็ได้ติดตามนะเฝ้าจนกระทั่ง พบว่าไปอยู่ในซอยเจริญกรุง 34 นะครับแล้วก็ช่วงเวลาประมาณ 3:00 ก็จับกลุ่มคนร้ายได้พร้อมด้วยของกลางนะครับเป็นทองรูปพรรณ นะครับที่ ชิงทรัพย์ไปนะครับครบถ้วนนะครับเมื่อกี้ก็ได้ถามเจ้าของร้านแล้วนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องขอชมเชยในชุดสืบสวน